ไปแล้วคน
มะปราง
เขาหายไปนู่นแล้วเฮ้ย
ใหญ่มากเหมือนมะยงชิดเลย นี่เราชอบตรงนี้ มันไข่ไก่เลย ใหญ่มาก <laughs> นี่ ซอยมาแล้วปลาเรือนได้มาอีกแล้ว มันอู้ สวยด้วยเนาะเอ้นี่ น่ากิน สวย กินสดๆ
จอมโพสที่โลกลืม
นี่ โอ้มะปราง เริ่มเหลืองกันแล้วนะจ๊ะ ต้นนี้อร่อยมาก หวาน หวานคือหวานเลย ไม่มีเปรี้ยวปนสักนิด หวานมาก อร่อยที่สุด เดี๋ยวจะสั่งไปให้ยายหมวยกิน แต่ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ เพราะว่าออเดอร์จองเพียบเลย